พาไปดูบรรยากาศของสะพานห้วยตองนะซึ่งเป็นสะพานสวยๆในหล่มสักนะฮะ จากหล่มสักเราพอถึงแยกพ่อขุนผาเมืองเราจะเลี้ยวไปที่ถนนหมายเลข 12 นะ เส้นทางนี้นะเป็นเส้นทางที่จะเดินทางไปยังจังหวัดขอนแก่นนะ ก็จากแยกพ่อขุนผาเมืองมาจะเป็นทางเรียบๆขึ้นลงเขานิดหน่อยนะก็ประมาณ 11 กิโลนะ ก่อนที่จะไปถึงสะพานห้วยตอง ถึงแล้วนะคะจุดชมวิวสะพานห้วยตองนะฮะ ซึ่งเป็นสะพานที่อันตรายอีกสะพานหนึ่งนะคะในการขับรถ เนี่ยดูตอม่อสะพานนะคะตอม่อสูงมากนะ ตรงนี้มีอุบัติเหตุใหญ่ๆเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะเพราะว่าตรงทางลงที่มาจากน้ำหนาวนะเป็นทางลงจากเขานะแล้วก็โค้งนะเราต้องขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะฮะ สะพานนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าสะพานพ่อขุนผาเมืองนะฮะ โอเคนะคะสำหรับบรรยากาศของสะพานห้วยตองนะคะสวยมากนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ